ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันจะตายแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าไปตายกันให้หมดเลยฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าไปตายกันหมดเลย ไปตาย เรื่องนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าแกต้องโดนของข้า ยิง แกยังไม่รู้หรอกว่าฉันมีป้องกัน ตาย เฮ้ยอะไรอ่ะ บิน เฮ้ยเขาทำแบบนี้ด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะ ฉันมาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าไปตาย เยี่ยมมาก เยี่ยม เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนนู่นนู่นนู่น ฉันไปก่อนนะ ฉันตามด้วยด้วย